โอเค
เฮ้ยใช่เหรอวะแถวนี้ไม่มีทองนะไปดูกันไปดู สงสัยจะเมามา เอง
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเองทำอะไรกันวะ
ข้าเปล่า
โอ้โห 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 คาหนังคาเขาเลยแล้วผิดกฎจราจรรู้ไหมเนี่ย
ข้าเปล่า
เองต้องติดคุกเองทำอย่างนี้โอ้โหไม่ได้ไม่ได้กลางวันแสกๆเลยเนี่ยโอ้โห
ข้าเปล่า ข้าเปล่า
ไม่เองจับมันเอามันไปเข้าคุก
เดี๋ยวสิ
อยู่เฉยดิวะ อ๋อเฮ้ย กระทืบมันกระทืบมันกระทืบมันโหดื้อจังเลยคนเนี้ย ตั้งแต่เป็นตำรวจมาไม่เคยเจออะไรอย่างนี้เลย เออกระทืบมัน เฮ้ยหยุดหยุดหยุดก่อนหยุดก่อน stop stop เฮ้ยเองอ่ะออกมาได้แล้ว ออกมาได้แล้ว ท่านให้เจ้าไปช่วยแต่งกลอนในวังเป็นบุญของเจ้ายิ่งนักนะเนี่ยข้าปล่อยตัวเจ้าถือว่ารอดตายคราวนี้
โอ้ข้าดีใจเหลือเกินที่ไม่ต้องเจอเจ้าฟิกมาตัวอ้วนนี่